สวัสดีครับพบกับผมเกสและช่องเกมกันดั้มนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะครับ เนื่องจากมันฉลองครบรอบ 6 ปี ใช่ปะวะ ใช่แหละ 6 ปี แล้วมันได้มี การแจกเพชรทั้งหมด110 กว่าเพชร เนี่ยครับ thank you ฉลองครบ 6 ปี 119 เพชรทั้งหมด รวมกับเพชรที่เก็บไว้ก็เลย มาสุ่มสักหน่อยแล้วกัน ตอนแรกก็จะไม่สุ่มมาแหละเพราะว่าเล่นเกมนี้ไว้เล่นไว้นานแล้วครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วว่าเบื่อ เกมมันไม่ค่อยมีอะไรมากแล้ว ถ้าไม่เล่นเติมก็ไม่ค่อยมีเพชรไปสุ่มเอาตัวใหม่ๆกับเขาก็เลยเล่นแล้วเท่าที่ไหวอะ แต่คราวนี้มาแจกเพชรเยอะนะครับเลยขอสุ่มสักหน่อย โอ้โห หนึ่งก็ เฮ้ย ฟิวชั่น เนี่ยการันตี และหน้าตู้สักมีเยอะซะด้วยนะ ไอเกมเชียเนี่ย หน้าตู้เหมารวมหมดเลยอะ <laughs> เฮ้ย อะ โอ้โหสงสัย ดวง top form สงสัยดวง top form ตั้งแต่เกมนารูโตะ <laughs> มาแต่ใบแรกเลย เอ้ยหรือว่า rate มันปล่อยวะ <laughs> ก็หน้าตู้จริงๆ แล้วก็ฟรีรอบนึงนะครับ เฮ้ย คือ โอ้ จบแล้ว มาจบแล้วอนาคิน เอ้ยมันจบแล้ว Ultra Instinct โอ้โห คือซีดเลย ได้มาครับ อยู่ๆก็ได้มาจากรอบที่ 45 โอ้โห จบแล้ว บูตัวนี้ก็มีแล้ว มีแล้ว ตู้นี้ LR ก็คือมีครบแล้วก็ ออกซ้ำก็ได้ ไอ้ Ultra Instinct เนี่ย จะได้ไปปลดล็อกเส้นทาง ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าได้มาตัวหนึ่งหุ้ย ถ้าบิวมากับวิทนะ ไม่ฟิวชั่นนะครับ เบจิต้ามาแต่ไม่ฟิว ถ้าบิวมากับวิทนี่คือจบเลย ของจริง เพชรฟรีรอบนี้รอบฟรีนะครับSSR ตัวท้ายมั้ง ปัตยาทีอย่างเงี้ย โอ้โห <laughs> ตัวคุณภาพครับแก้ว เจ็ดเค เดี๋ยวไปที่เหลือ100ก็จบกันไปกระตู้ Ultra Instinct ไง แล้วก็มาเบจิต้ากัน ตู้เบจิต้าก็ยังไม่มีครับสุ่มได้ก็ดีเหมือน Ultra Instinct ได้มาก็ดี อันนี้ก็อยากได้เท่ดีฟิเซอร์โกฮัง อันนี้อยากได้ไหมครับสุ่มมาตั้งแต่ผมเลิกเล่นเกมตั้งแต่ตู้เนี้ยเข้ามาครั้งแรกเลยโกคูเบจิต้าผมหมดไปเยอะ ผมบอกตรงๆเลยตู้เนี้ยกินเพชรผมไปเกือบ 300-400 เพชรอะไม่ได้มันอะผมเลยหมดไฟในการเล่นเกมนี้เลย ผมชอบมากเลยร่างเนี้ยเนี่ย แอนิเมชัน skill ก็สวย เบจิโต้เนี่ย ทำไมกูไม่ได้ ตู้เนี้ยถ้ารอบนี้ผมสุ่มนะผมขอเถอะ ไม่ได้เบจิต้าใหม่อ่ะผมไม่เป็นไรเลยผมขอเบจิโต้ร่างเนี้ยดูดิ ซุปเปอร์คาเมฮาเมฮา โห เสียงดังเกิน หูระเบิดไปเด้ ซุปเปอร์ไซยาก็อด SS Evolution เวจิต้า ก็ตามมีตามเกิดครับจะเป็นไม่ได้ของเบจิโต้ดีกว่าเบจิต้าแล้วกัน ชอบความชอบส่วนตัวล้วนๆทำไมมึงไม่เอาวิทย์มาด้วยแล้วบิว ไม่ได้ สัญญาณบ่งบอกอะไรนะสีลุง ตู้นี้มัน SSR เยอะ ไม่ใช่นั่นด้วย Super VRT ด้วย คงในตัวท้ายตู้เหมือนเดิมแหละ เนี่ย โอ้ มึงไม่ต่างอะไรกับไอ้ โกคูไอ้ตู้เมื่อกี้เลย ของดีพอๆกันเลย ดีถ้าไม่มี เชี่ยเอ้ย รอบสุดท้ายนะครับเพชรหมดแล้วเพชรที่แจกฟรีมาโอ้ กวางตัวเดียวด้วย โอ้ยมึงลุง มาใส่ตู้นี้เลทยากกว่า Ultra Instinct สงสัยได้ง่ายกว่าเยอะ โอ้ เสียทูด้วย ช่างมันขอโอ้ นั่นแหละ ไปเลย SR ตัวนั้นอะ โอ้โหแต่ละตัว สมัยไหนตะกราดไหนวะเนี่ย แป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่งนะครับขอขั้นก่อน คือกูไม่เอาได้ไหม เบจิต้าเนี่ยกูขอเบจิโต้ไป เบจิโต้ภาคบูเนี่ยตัวเก่าเนี่ยกูขอเฮ้อะเนี่ย จักรวาล มันมีโกหังเมื่อกี้อยู่ไหมเอ้ยก็ไม่มีนี่ โอ้ยมึงหลุดเลทไปไกลเกินอะ ขอแบบ โอ้โหจะบอกไว้ขอไอ ฉากโรเซ่สักหน่อยเฮ้ยเบจิต้า ไม่ลุงว่ะไอ้ไม่ทอง บูไหมไม่บูการันตีหน้าตู้ แต่หน้าตู้อย่างที่บอกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นไม่ได้ขอ เบจิโต้แล้วเถอะจริง เฮ้ยเฟกเอาเบจิโต้ ไอ อ๋อตัวเก่ามีแล้วด้วยอ๋อ ซีดเลย ถ้ายังไม่มีก็ดีครับ แต่มีแล้วไงประเด็นโอ้ มีแล้ว บิต้าล่างเนี้ย เดี๋ยวมารับตั๋วกันนะครับเอาตั๋วมาสุ่ม รอบสองรอบไป สุ่มคลายเครียดอย่าไปซีเรียสมากไงก็เพชรฟรี เล่นไม่ได้เติมนะครับเกมเนี้ย หมดไฟตั้งแต่ตู้เบจิโต้อย่างที่บอกครับมัน ทำเสียลมเกินอ่ะ อันนี้ก็สุ่มเอาความขำแล้วกันเสียเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ยก็ถ่ายอัดคลิปในมือถือนะครับ ไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรในคอมช่วยเลยรอบเนี้ย เดี๋ยวแจกเพชรเรามาข้างนอกเลยรีบทำคลิปก่อน ของใหม่มาของร้อนต้องรีบสุ่มครับเพชรร้อนไม่ได้ จะมีไหมแบบตัวเดียวได้ LI ข้างข้างตัวอีกสักตัวเนี่ย โอ้จะเป็นทั้งอุ้มไม้ว่าไปอย่าง ทั้งออกมาได้17หรอ ไม่ได้มีความหมายเลย มาได้17 18แล้วค่อยว่าไปอย่าง ขอตั้งค่าแป๊บนึงนะมัน ดังเกิน เดี๋ยว ลด sound effect ก่อน ประมาณนี้ sound effect ลดก็สุ่มต่อ ยังไม่ได้ถ้าอยากได้ก็อยากได้จอมันบูเหลืองเนี่ย ปลดล็อกเส้นทางโอ้ย มึงไม่อุ้มเมียงมาด้วยล่ะ โอ้ มึงจะมาทำไมเดี่ยวๆวะทั้ง ช่างมันเจ้าสื่อ6ตัวเบจิโต้ไปขอ6ตอนนี้เบจิโต้ข้างตู้ไปกูไม่เอาหรอกเบจิต้าก็อสเอสเอสอีโวลูชั่นเนี่ย ของฟรีไปหวังมากตัวฟรีเพชรฟรี ได้กระบุญแล้วครับ Ultra Instinct รีบสุ่มรีบสุ่มรีบสุ่ม เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มาดีนะ อ้าวตัวฟรีตัวฟรีลุงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงกับพี่คืออะไรอ่ะ บั๊กเหรอ เฮ้ย LR อย่างเงี้ย อ้าว ไม่เกี่ยวว่ะ <laughs> ดูคังเฟกเหรอ เอ้า แม่งเอ้ยมีแล้วโอ้ เฮ้ยกูก็นึกว่าจะได้ LR ตัวนึง <laughs> ไม่ได้ด้วย เฮ้ยแต่เมื่อกี้มาแปลก คุณลินมาพร้อมเบจิต้า ฟิวชั่น แปลกใจตั้งแต่ลุงกระพริบแล้ว festival ไม่ได้แปลว่า LR เว้ย แต่ก็ดีนะครับรอบเนี้ยคือรอบก่อนที่เล่นมีเพชรเหลือไว้ก็สุ่มไปไม่ได้อะไรเลยอันนี้ก็ตกว่า multi และ LR ตู้และ LR ครับ ตู้ Ultra Instinct ก็ได้ Ultra Instinct ตู้เบจิต้านี่ดิ ไม่ได้เบจิต้าตัว4 ปีป่ะ4 หรือ 5 ปีวะ ไอซุปเปอร์ไซย่าลิงแดงเนี่ย4มั้ง ตู้ตัว4 ปีมั้งไอตัวตู้4 ปีมั้ง4นะครับ เฮ้ยมึงเอา18มาด้วยวะ17มาตัวเดียวมันไม่คือ หรือไม่มันก็ทั้งอุ้มไม้มาเลยอะจบ โกฮังพิกโกโลก็ได้ อะไรวะได้หวือหวาเมื่อกี้ทีเดียวเอง อะไรครับเนี่ย บาร์โลสุดท้ายก่อนจากลากันไปครับ ก็มึงไม่อุ้มเมียมึงมาแล้วทั้ง <laughs> มึงอุ้มเมียมาก็จบเลยเนี่ย <laughs> เชี่ยนี่ เอ้ยมันไม่คือขอหน่อย4 ทีไป4 ทีขอหน่อยครับขอยืดคลิปนิดนึง ขอเถอะ บิจิโต้ โอ้ยยำ ถ้าไอ้สามเกิมมานะไอ้ยำชาเทนจินฮังกับเดนเดไอ้เจ้าสื่อมานี่ก็จบเลย ไม่รู้ตัวอะไรกับตัวนึงอะถ้า มันมาแบบ3ตัวพร้อมกันอะ อันนี้ไม่ใช่หรอก เบจิโต้ไปเบจิต้าใหม่กูไม่ขอเลยเนี่ย กูเหมือนคนที่หน้าตาอยากได้เบจิโต้ไอ้เบจิต้าใหม่เหรอ กูขอเบจิโต้ตัวเก่าเนี่ย อุ้ย มึงก็ มาไม่คิดจะถูกคู่เลยเนาะ หรือว่าจะลองคาเมฮาเมฮาก็ได้นะไม่มาสักอัน โอ้ ไอ้จะใหม่แล้วสิมึงไม่17 18มึงไป18กับทั้งเพื่อ ทั้งกูว่ามึงไม่ใช่แล้วมึงขัดหูขัดตากันไปแล้วทั้งไอ้เชี่ยนี่ <laughs> แล้วไปกันทั้งอีก ไปรอบสุดท้ายเพชรฟรีเพชรฟรีนะครับเกมนี้ ไม่ได้เติมมาเนิ่นนานแล้วครับอุ้ยโอ้ 18 18ก็บิว ก็ไม่ช่วยอ่ะ อิน แล้วตัวยังไงวะหน้า อิน เอ๊ะ Ultra Instinct สีม่วงไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวหรือมันตัวไม่ใช่สีม่วงวะ เอาตัวสีอะไรอ่ะ เอ้าฟ้าเหรอ มั่วครับขอโทษมั่ว จากลาไปด้วย Ultra Instinct นะครับผม ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้คลิปด่วนเพชรร้อนต้องรีบตีเอ้ยเพชรร้อนต้องรีบสุ่มขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ